สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พี่น้องคนพี่น้องแมวทั้งหลาย มื้อนี้มากินแนวแซ่บๆ นัวๆ คือกันจ้า กะอย่าถามว่าเมนูอีหยังเด้อ บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าอยากกินหยังก็เอามาใส่ มาใส่มาโลด จะมาคิดอยู่ว่าต้องมาเฮ็ดเมนูอีหยัง อยากกินปลาหมึกแม่นบ่ ก็มาใส่ อยากกินข้าวปุ้นพร้อม เอามาใส่ โอ๊ต โอ๊ต อย่าเพิ่งติดลูก หนูยังไม่ได้ไปไหนเลยลูก นี่จ้ะ อยากกินสลัดโรลใช่ไหม เรารักสุขภาพ โรลผักจ้า อยากกินก็เอามาใส่ นี่พี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มใจ น้ำจิ้มน้ำใสนะจ๊ะ สูตรเดิมจ้ะ น้ำจิ้มถั่วตัด อร่อยแซ่บนัวเหมือนเดิม อยากกินหยัง อยากกินซุจ้ะ ซุคือเก่า ก็เอามากินนะจ๊ะ อันนี้มันสิเหลือหย่อมหย่อยพี่น้อง โอ๊ย มันฟง มันจะเหลือหย่อมหย่อยนิดๆ หน่อยๆ แต่ก็กินได้นะจ๊ะ ลองจ้ำดูสิ ฮะ ก็สิว่าเฮ็ดไปทั่วทีปอะเนาะ ก็สิมีคนว่าเฮ็ดไปทั่วทีปอะนะ กินเบิ่งก่อน มันแซ่บ แคบหมูนัวเหมือนเดิมจ้ะ โอ้ ตำบักหุ่งแบบแซ่บ โอ้โห ปลาหมึกจ้า แซ่บคือเก่า ตะเกียบบ่ทันละ คนมันทำแนวกินแซ่บอะเนาะพี่น้อง โล โลผักพี่น้อง โลผัก โอ้ย อร่อยมากเลย หมกปลาหมึกพี่น้อง จับมันดู เข้ากันเจยแล้ว อร่อย <coughs> มันยังไม่ได้กินแซ่บ โอ้ย แซ่บแซ่บ มีแต่แนวกินแซ่บพี่น้องเนี่ย แคบหมู กรอบ แซ่บคือเก่า โอ้ ถ้ามากินยากก็ได้ตะเกียบเนอะ เราสิเอาผักมาแกล้มอะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยากลองเฮ็ดแบบนี้กินเบิ่งแหม อยากจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้เบิ่ง เพราะว่ามันแซ่บ น้ำจิ้มถั่วตัดนี่ข้อยมักกินเห็นไหม ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งอะนะ ว่ามันจะเข้ากันบ่ มันเข้ากันเสย เอ้า เจ้าว่า เคยเห็นผู้ใดกินเนื้ออัน จะว่าซอยจุ๊ได้บ่นะ เนื้อนี่จ้ะ เนื้อสดนี่กินกับตำบักหุ่งนี่ อยากกินไหม ผู้ใดกินบ่กินก็ซ่าง ข้อยกินเนาะ แซ่บ ปลาหมึกอันนี้ก็ซื้อมาเป็นถาดเลยจ้ะ ถาดละ 100 แต่ว่าก็สมราคามันแหละ มันบ่ค่อยสดปานใดหรอก แต่ก็พอกินได้อยู่ แซ่บอยู่ ตอนแล้วก็ใหญ่ๆ ใช่ไหม กรอบอยู่แท้พี่น้อง แคบหมู กรอบจนว่าหน้าสั่นเอา คลิปนี้ก็ยังถ่ายกล้องโทรศัพท์อยู่จ้ะ เพราะว่ายังบ่ทันได้คืนดีกับกล้องเนาะ ก็เลยสิเป็นมุมแปลกๆ จักหน่อย เฮ้ย น้ำจิ้ม คำใหญ่ เผ็ดพี่น้อง เออ นี่อะพี่น้อง รสมือ เดี๋ยว เป็นตาแซ่บมาเด้ ทำแบบนั้น
มันสิดูมันกินอย่างนี้
พอแล้วพี่น้อง บ่ไหว กินบ่ไหวจ้ะมื้อนี้ เป็นฮ้อนใน กินบ่ไหวอีหลี ก็ลากันไปก่อนนะจ๊ะมื้อนี้ เพราะว่ากินบ่ไหวแล้ว เจ็บปากแฮง ปากเจ้าของเจอเบิดแล้วปากก็เลย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง คนพี่น้องแมวทั้งหลาย